ครับอันนี้ก็คือระบบโซล่านะครับ ก็อันนี้สาย DC ลงมาจาก หลังคานะครับ ก็เดินลงมาครับมาเข้าอินเวอร์เตอร์นี้นะครับ แล้วก็จากโซล่าอินเวอร์เตอร์นี้นะครับ ก็มาเข้าตู้ตัดต่อตรงนี้นะครับ ตู้ตัดต่อนี้ก็คือมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีมิเตอร์นะครับ ก็ TOU มิเตอร์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ตัดต่ออันนี้ก็คือ main จาก โซล่านี้นะครับโซล่าก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปออกไปหาตู้ main ของลูกค้าที่โน่นนะครับ ออกไปหาตู้ main ของลูกค้าที่โน่นนะครับ ก็ พอออกไปก็ ส่วนค่าต่างๆ เนี่ยก็คือดึงเข้าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ cloud ของ ABB นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ นี่ครับ ก็คือทั้งโรงงานเนี่ย กินไฟอยู่เท่าไหร่ครับ 12 กิโลวัตต์ครับ ก็คือ ดึงไฟหลวงมาใช้อยู่แค่ 12 กิโลวัตต์ครับ เดี๋ยวเรามาลอง off เราลองมา off โซล่าดูครับว่า โหลดจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ สมมุติไม่มีโซล่านะครับ ปุ๊บเรา off ตรงนี้นะครับ off ปุ๊บ เราก็มาดูที่โหลดนะครับ ว่าทั้งโรงงานเนี่ย ก็คือกินอยู่ประมาณ 40 35 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองจ่ายโซล่าเข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือโซล่าไม่จ่ายแล้วนะครับ คือถ้ามันจ่ายเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวครับ เดี๋ยวเราลอง on เข้าดูครับ วันนี้ก็คือแดด เมฆครึ้มๆหน่อยครับ อันนี้ก็คือ on เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะ sync ให้อัตโนมัติครับเนี่ย นี่ก็คือรอให้มัน sync ครับ ก็มันจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับในการ sync เดี๋ยวรอมัน sync แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามัน sync แล้วเนี่ย power เนี่ยก็จะลดลงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 50 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวรอถ้าโซล่า sync เข้า เห็นไหมครับ มันกระพริบ ไฟเขียวครับกระพริบอยู่ เห็นไหมครับ อันนี้คือยังไม่ sync เดี๋ยวรอมัน sync นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 44 กิโลวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวรอมัน sync นะแป๊บหนึ่ง ก็คือโซล่าผลิตได้เท่าไหร่เลือกใช้ไฟโซล่าก่อนนะครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับ ผมก็มีอยู่2 product นะครับ ก็คือ มอเตอร์ปรับรอบกับ โซล่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือ มอเตอร์ปรับรอบเนี่ยก็ช่วยประหยัดไฟได้อันหนึ่งนะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์ตัวข้างหลังเนี่ย ก็คือไม่จำเป็นต้องหมุนที่ 1,500 รอบครับ เราก็ใช้คอมเพรสเซอร์ ไออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ปรับรอบได้นะครับ ตอนนี้คือยังไม่ sync เข้านะครับ ก็ประมาณ45 กิโลวัตต์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอมัน sync เข้า ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับ เดี๋ยวรอสีเขียวเนี่ย ถ้าสีเขียวติดนิ่งๆก็คือ sync แล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ 3 นาทีแล้วครับ มันเช็คเยอะไปนี้ตัว100 กิโลวัตต์นะครับ ก็ติดแผงไป125 กิโลวัตต์นะครับ แล้วเอามาเข้าอินเวอร์เตอร์ตัว100ยังไม่ sync นะครับ คือถ้า off ไฟแล้วเนี่ยมัน ต้องรอให้ sync ครับ คือเคสของที่นี่เนี่ย ก็คือเลือกใช้ไฟโซล่าก่อนนะครับ ที่สาเหตุว่าติดโซล่าและประหยัดไฟเนี่ยก็เพราะว่า มันเลือกใช้ไฟโซล่าก่อน นี่คือ sync แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวนิ่งแล้วครับ เนี่ย นิ่งกิ๊กแล้วไม่กระพริบแล้ว ครับ ก็ power ก็จะลดลงนะครับ จาก 45 ลด ก็คือตามที่โซล่าผลิตได้ ก็คือถ้าแดดดีมันก็ผลิตได้เยอะก็สามารถลดได้เยอะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับแดดครับ แต่ว่าก็คือถ้าแดดเยอะอันนี้ก็คือลดลงเหลือ เกือบ 10ครับ แล้วก็ขึ้นเหนือโหลดที่เราใช้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ17แล้ว ก็คือทั้งโรงงานเนี่ยใช้อยู่17กิโลวัตต์ครับ เครื่องใหญ่โตครับนี่เป็นเครื่องโรงน้ำแข็งเนี่ย ใช้โหลดเยอะครับ ถึงเนี่ยก็ ใช้อยู่แค่18กิโลวัตต์นะครับ ก็คือโซล่าจ่ายเข้าแล้วครับ นี่ก็คือจ่ายเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ product ดีๆจาก ABB ครับ ก็ที่โรงงานนี้ก็ใช้ ABB หมดนะ อันนี้ ABB Solar Inverter อันนี้ Inverter สำหรับปรับความเร็วรอบมอเตอร์ ส่วนอันนี้ก็ Power Meter ครับผม แล้วก็เบรกเกอร์ข้างในก็เป็น ABB ทั้งเซ็ตครับผม